เคมีสาธารณะสุดๆ จางรั่วหนานนางเอกสาวสวยกับ5พระเอกสุดหล่อในซีรีส์จีนคลั่งรัก ฟินหนักยันนอกจอ เป็นเสน่ห์ที่ถูกจับคู่กับใครก็ลงตัวไปหมด แต่จะมีพระเอกคนไหนของจางรั่วหนานบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ 1. ไปจิงถิงจากซีรีส์วันนี้วันไหนยังไงก็รักเธอ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้ บอกเลยว่าเคมีเคใจดีสุดๆ บอกเล่าเรื่องราวความรักของซางเหยียน และเหวินอี้ฝานเพื่อนสมัยเรียนที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในฐานะรูมเมทแต่กลับทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกันซีนพระนางโรแมนติกชวนเขินทุกครั้ง บอกเลยว่าฟินสุดๆทำคนดูติดงอมแงมเลยล่ะค่ะ
Sleep beneath the milky twilight.
2. เฉินซิงซี่จากซีรีส์กับดักรักบอสตัวร้าย เป็นอีกหนึ่งเคมีที่มาแรงสุดๆ ตลอดช่วงที่ซีรีส์ on air นั้น คู่นี้ปังอย่างมาก บอกเล่าเรื่องราวความวุ่นวายของทนายสาวที่ได้เพื่อนบ้านใหม่เป็นเจ้านายตัวร้าย ที่ก็ได้มาหารค่าบ้านกับเธอ และจะไล่เธอออกจากบ้านตั้งแต่วันแรกที่ได้พบกัน แต่ความใกล้ชิดกับก่อเกิดเป็นความรักขึ้นเรื่อยๆ เคมีท่านประธานและทนายสาวคนสวย บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ยิ่งดูยิ่งฟินจิกหมอนเลยล่ะค่ะ
Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second, you know not.
3. หลัวหยุนซี่จากซีรีส์ให้รักเยียวยากันกับคู่นี้ที่ก็ทำเอาแฟนๆฟินหนักมาก บอกเล่าเรื่องราวของแพทย์หนุ่มและนักศึกษาแพทย์สาว จากคู่กัดกลายเป็นการตกหลุมรักกัน แต่กลับเจออุปสรรคใหญ่นางเอกเป็นโรคหายากทำให้พระเอกต้องหาวิธีรักษาคนรักของเขา ในช่วงแรกจะเห็นความน่ารักของพระนางที่กัดกันไม่หยุด แต่ความใกล้ชิดกันเรื่อยๆก็ทำให้ความรักก่อตัว กลายเป็นคู่รักที่หวานมากๆ
我的宿命缠绕，画一条轨道，伴我。
4. เฉินเหวยถิง จากซีรีส์พบรักที่ปลายสัญญา คู่นี้ก็ฟินไม่แพ้ใคร บอกเล่าเรื่องราวสุดโรแมนติกของนักข่าวสาวที่ตกหลุมรักนักผจญเพลิงหนุ่ม ที่ก็เคยช่วยชีวิตเธอไว้ในช่วงสมัยเรียน 10 ปีต่อมาเธอกลับมาพบเขาอีกครั้ง และเดินหน้าจีบเขาอย่างเต็มที่ ได้เห็นความมุ้งมิ้งของนางเอก และความเคร่งขรึมของพระเอก เป็นเคมีที่น่ารักและอบอุ่นมาก บอกเลยว่าเป็นอีกคู่ที่ทำเอาฟินจิกหมอนได้ไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะ
We go.
5. จางเจ๋อฮั่นจากซีรีส์เรื่องใครๆก็อยากพบเธอ คู่นี้ต้องยกให้จริงๆ เพราะเคมีดีงาม กับการบอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่เดินทางมายังฝรั่งเศส เพื่อรับมรดกเป็นบ้านพักและไร่องุ่นของปู่ แต่เมื่อมาถึงกลับพบว่ามีนางเอกที่เป็นลูกบุญธรรม ได้รับมรดกเป็นไร่องุ่นและถือกรรมสิทธิ์อยู่ด้วยเช่นเดียวกันทำให้พระเอกนั้นต้องเจรจาต่อรองให้ขาย แต่นางเอกไม่ขายจึงกลายเป็นศึกที่มีหัวใจเป็นเดิมพันของทั้งคู่ บอกเลยว่าคู่นี้กัดกันแสบมากๆ แต่พอถึงเวลาที่รักกันก็หวานสุดๆ เคมีเคใจดีจนห้ามพลาดเลยทีเดียว
像我这种主动的女孩，越过。